ทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ใน Map Hunter นะครับผมวันนี้เราก็จะมา บอกวิธีการสำหรับฟาร์มที่ไวๆนะครับสำหรับสายโซโล่เนาะแบบ เกม game pass ไม่ได้ซื้อ นะครับว่า ยังไงนะครับ ก็ สายที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็น สายเวทเนาะ นักเวท ผมว่านักเวทเป็นสายที่แรงที่สุดนะครับ ไม่สิจะพูดว่าแรงสุดก็ไม่ได้ถ้าพูดว่าเป็นสายที่ผมรู้สึกว่า เล่น ง่ายสุดแล้วในการเล่นด่านนะครับ ก็คาถานะครับ แนะนำนะครับไม่จำเป็นต้องมี mythic ก็ได้ครับแนะนำเป็นแค่ epic คาถาแบบนี้ก็ได้ครับ damage ก็ไม่ได้ห่างกันเยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเราเน้น up stat ตรงนี้นะครับ นับ N up INT นะครับ INT เป็นหลักเลยนะเพราะว่าเราเน้นแรงเนาะ เพราะว่าเราเอาแรงไว้ก่อนนะครับก็รีหาไปเอาให้ได้แค่อันนี้ก็พอแล้วครับนี่ นะครับสำหรับสายโซโล่เนาะตอนนี้ผมแนะนำครับการเล่นโซโล่แบบไม่มีทีมถ้าจะเล่นเป็นทีมก็เล่นสายมีดเล่นสายอื่นก็ได้นะครับ ก็ ตอนนี้ผมลงกอบลินได้แล้วนะครับแต่ว่าผมยังจะไม่ลงกอบลินเนาะก็จะไปลงด่านของ กลับมาลงโซโล่ก่อนนะครับก็คือลงด่านนี้ก่อนเพราะว่าด่านของกอบลินนะครับจะเป็นด่านแรกมันจะมอนเกิดน้อยครับสู้ด่านนี้ไม่ได้ที่ฟาร์มเวลง่ายกว่านะครับ แล้วอย่างด่านนี้นะครับถ้าเรา INT เยอะแล้วนะครับตีบอสทีเดียวก็ตายแล้วมันจะเป็นการฟาร์มเวลที่ไวนะครับแต่ค่อยไปฟาร์มตอนเวล25เพราะตอนนี้ผมก็ rank E อันนี้ผมเล่นมาแค่ชั่วโมงกว่านิดนะครับ แต่ว่าเล่นชั่วโมงนี้คือเล่นแบบเล่นแค่ในด่านนะครับส่วน AFK นี้ผมปล่อยไปเรื่อยเลยนะไม่ได้มาดูเลยนะครับผม แนะนำด่านก็คือด่านนี้แนะนำสุดนะครับในการฟาร์มเวลตอนเวลต้นๆเนาะ ตอนเวล20ถึง30ประมาณเนี้ยแนะนำตรงด่านนี้ดีกว่า แต่เดี๋ยวผมยังไม่ได้ไปลองตอนด่านเวล25นะครับผมลองแค่มาด่านที่ ยีเบลตอน20ของด่านกอบลินนะผมว่าด่านกอบลินมัน ได้เวลน้อยเวลน้อยก็ด่านนี้มากฟาร์มด่านนี้ดีกว่ามันด่านนี้มอนได้เยอะกว่ามอนมันเกิดเยอะกว่ากอบลินอีกเนาะ เพราะกอบลินมันเป็นด่านแรกนะครับ ผมก็จะวิ่งวนกันเรื่อยๆครับสมมติมอนเริ่มรวมกันแล้วผม dash เดียว dash ปุ๊บ แล้วก็เราก็เบี่ยงหน่อยครับ ถ้าเราเบี่ยงถ้าเราวิ่งมาไกลๆแล้วเราเบี่ยงออกมันจะตายหมดเลยนะครับ ผมว่ามันเป็นสายที่เล่นง่ายนะครับง่ายกว่าดาบมันต้องเข้าไปแทงเข้าไปอะไร ถึง skill ได้ก็ผมก็ว่าก็เล่นยากอยู่ดาบ สับสายเวทก็วิ่งวนเนี้ยวนวนวนให้มอนรวมกัน รอมอนเกิดครบครับแล้วก็ให้มอนมันรวมกันแค่เนี้ย แล้วก็เบ้มเข้าไปปุ๊บแค่เนี้ยก็แป๊บเดียวแล้วก็จบแล้วครับแป๊บเดียว เบ้ม ครับแป๊บเดียวจบ ก็ตีแป๊บๆก็จบแล้วนะครับ ก็เป็นแบบเปิดใหม่ที่ผมว่าถ้าเป็นสายดาบอาจจะเล่นยากอยู่นะครับ แต่ผมว่าสายแนะนำสุดก็เป็นเวทเนาะสำหรับสายโซโล่แต่ถ้าเล่นดาบแนะนำให้มีเพื่อนดีกว่า เล่นกับเพื่อน เพราะถ้าเราเล่นกับเพื่อนมันจะเป็นสายดาบง่ายกว่าครับ เราจะเล่นง่ายกว่าผัดกันแทงผัดกันอะไรได้เยอะอยู่ แต่ถ้าโซโล่นี่เวทเลยครับ เดี๋ยวขอเร่ง speed ไปตอนเจอบอสเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว คลิปอาจจะยาวไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ถึงบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราตีทีแล้วก็เบ้ม ตาย ทีเดียวบอสตายเลยนะครับ เบ้มไม่ตายนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็อินกับอัพไม่ได้เยอะมากนะครับ ถ้าส่วนกอบลินนะครับ แนะนำ ให้ลงตอน 25 ดีกว่า เนาะอย่างที่ผมบอกครับ ลง 25 ดีกว่า กอบลินเป็น บอสกอบลินนะครับ ได้เวลเยอะมากสำหรับผมลองไปลงมาเนาะ ก็เด้งทีก็ 8,000 3,000 นะครับ แต่มอนตัวเล็กมันน้อย ก็เลยได้เวลน้อยกว่าด่านแรกนะครับ ก็ไปลงด่านแรกดีกว่าเนาะ เสร็จปั๊บเรา stack มาปั๊บเรามาอัพ INT ต่อเลยนะครับ ยัด INT ไปให้มันสุดเลย เดี๋ยวอันอื่นค่อยไปยัดกันที่หลังนะครับ ยัด INT กันไปก่อนนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ท้ายคลิปผมอาจจะ ลงกอบลินให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับเป็นการเร่ง speed คลิปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ